สวัสดีครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เลยเลย ยังอยู่กับแถวนี้อยู่นะครับ ยังอยู่แถวนี้อยู่เลย ฝนตกฟ้าร้อง โอ้ยเหี้ยใจเย็นดิ
Can't believe my eyes.
คุณพระช่วย ฉันล่ะไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยจริง
How can she lift that
ๆ ยกหินที่หนักขนาดนั้นขึ้นมาได้
by herself? She's gotta be one of those Adepti, surely.
เธอต้องเป็นเซียนในตำนานแน่เลยล่ะ
Oh, mighty Adeptus, please give me your blessing so that in the coming year I may reap a more bountiful salary.
โอ้ ท่านเซียนผู้ สูงส่ง โปรด ประทาน พรแก่ข้าให้ปีหน้าข้าได้เงินเดือนเยอะขึ้นด้วยเถิด
This is top tier in size and quality,
ขนาด และ สีต่างก็
and the condition it's in is quite simply
มีคุณภาพเป็นเลิศ การดูแลรักษาก็ดีเยี่ยม
immaculate. Congratulations! This item is approved for submission.
ฉันขอประกาศว่า ข้อนี้เธอผ่านเกณฑ์แล้วล่ะ
I'm going to award you full marks for the Sunset Vermilionite item.
ฉัน สามารถให้ คะแนนเต็ม สำหรับเอ่อ
May I take your name?
นี้คุณชื่ออะไร <laughs> อ่าน ออก
My name isn't important.
ชื่อของฉัน ไม่สำคัญหรอก
I'm not even here to compete.
อีกอย่างฉันก็ไม่ได้มาเข้าแข่งขันด้วย
I was just delivering this for some other people.
มีใคร บางคนบอก ให้ฉันส่งหินก้อนนี้ให้น่ะ
They should be here any minute now.
พวกเธอน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
Shenhe and Ningguang's little helper.
แล้ว ก็ผู้ติดตามของคุณนี่นา
Ah, so you're the ones behind this.
พวกคุณ นี่เองไม่ น่าแปลกใจเลยที่หา
No wonder. The rarest talent turns in the rarest plaustrite specimen.
ที่ หายากแบบนี้ เจอได้ แบบนี้เจอนะ
But I have to correct you on one point.
แต่ว่าฉันขอแก้ไขนิด
It's not helper,
นึงนะ
it's
ฉันไม่ใช่ผู้ติดตามนะ
secretary.
ฉันเป็นเลขา
<laughs> Okay then,
ฮิฮิพี่เลขา
Miss Secretary,
หินก้อน นี้
what do you think of the rock we found?
พวกเราเป็นคนหาเจอเองเลยนะเป็นไง
Pretty amazing, right?
เก่งใช่มั้ยล่ะ
In truth,
พูดตามตรงเลยนะ
it is the finest piece of plaustrite we have received so far.
นี่ คือ ที่ดี ที่สุดที่เราเคยได้รับมาเลยล่ะ
If everything goes according to plan, we will use this piece in the foundation of the Jade Chamber, which will enable us to proceed to the next stage of construction.
ถ้าไม่มีอะไร ที่ไม่คาดคิด เกิดขึ้น เราจะใช้มันเป็น ฐาน เพื่อให้เราสามารถ ดำเนินการก่อสร้างไปยังขั้นต่อขั้นตอนต่อไปได้
As a side note,
ท่าน
Lady Ningguang has rented some dwellings in the nearby area to serve as accommodations for the contestants.
เช่าบ้านของ ชาว บ้านบางส่วน ในละแวกนี้ไว้
If you need a place to rest, you are welcome to stay there.
ถ้าอยากจะ พักผ่อนก็ไป พักที่นั่นได้นะ
Now, please excuse me.
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
As you can see, there is still a lot of work to do on the building site.
อย่าง ที่พวกคุณรู้ น่ะ ในไซต์ก่อสร้างมีงานให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะ
Shenhe, Shenhe!
เมื่อกี้ตอนที่ เราเดิน
Just now on the way over,
ทางมา
pretty much everyone was singing your praises.
มีคนชื่นชมเธอเยอะเลยล่ะ
Oh, really?
จริงเหรอ
What kind of reaction is that?
ตอบรับได้
So strange. Aren't you happy about it?
เย็น เฉยชามากเลยแฮะ น่าแปลกจัง เวลามีคนชมก็ต้องดีใจไม่ใช่หรือไง
Whenever Paimon gets praised,
ถ้ามี คนชมว่าไพม่อนเก่ง ล่ะล่ะก็ไพ
Paimon can't help but hold her head up high
ม่อน จะยืดอก รับและยิ้มหน้าบานอย่าง
and break into a big smug smile.
ภาคภูมิใจเลยล่ะ
I've had similar compliments before.
แต่ ก่อนฉันก็เคยได้รับคำชม ได้รับคำชื่นชมประมาณนี้
They call me an Adeptus,
พวกเขาเรียกฉัน ว่า
treat me with great deference and respect, as if I'm set apart from the common folk.
เป็นเซียน และเคารพ น้อมนบต่อหน้าฉัน ราวกับว่ามีระยะห่างมหาศาลอยู่ระหว่างฉันและพวกเขา
Yeah, 'cause that's how Adepti are.
แต่เซียน ก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือไง
At least the ones we've met are pretty unique and
เซียน ที่พวกเราเคยเจอ ต่างก็มีเอกลักษณ์และ
way different than normal people.
สันโดษ แล้วก็แตกต่างจากคนทั่วไปมากเลยล่ะ
But I am not.
แต่ว่าฉันไม่ใช่ เอ่อ
Shenhe?
เธอโอเคหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอก
I'm fine.
บางทีอาจเป็นเพราะตั้งแต่ตอนที่
I've been exerting myself quite a lot ever since we set foot in that abode.
เข้าไปใน ที่พำนัก ใช้พลังงาน
Uh, I'm just a little fatigued.
ไปไม่น้อยตลอดทาง ร่างกายก็เลยเหนื่อยล้านิดหน่อยน่ะ
Uh,
ถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้
well, Baiwen said that there are some makeshift hotels we can use, right?
บอกว่าบ้านของชาวบ้านแถว นี้ถูก แปลง เป็นโรงแรมชั่วคราวนี่
Let's go check in and take a rest.
พวกเราไปพักที่นั่นกันหน่อยมั้ยล่ะ
No need.
ไม่เป็นไร ฉันหาที่เงียบๆในป่า
I simply need to find myself a secluded place in the wilderness to sit and meditate in silence.
ไปนั่ง ทำสมา ธิสักพักก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
You can't do that.
ไม่ได้นะ
It's dangerous out in the wild on your own.
ถ้าเจอ อันตรายเข้า จะทำยังไงล่ะ
When you're hungry, you go eat something tasty.
หิน หิวก็ต้องหาอะไร อร่อยๆกิน
And when you're tired, you go lie down in a nice, comfy bed.
ง่วงก็ต้อง นอนพักบนเตียง จะฝืนตัวเองไม่ได้นะ
Alright?
ไพมอนพูดถูกโรงแรมจะต้องสบาย
Seriously, don't punish yourself like this.
กว่าในป่าแน่ เออ ยังไงดีวะ ไพมอนพูดถูกดีกว่า
Okay.
โอเค ฉันจะ จำไว้นะ
If you insist.
Great! Now we're talking.
อือ ต้องแบบนี้ สิ
Let's head to our hotel.
ถึงจะเข้าท่า กาบุ พวกเราไปที่โรงแรมกันเถอะ ไกลไหมโรงแรม โอ้เดี๋ยวมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มันว้าไปได้นี่นะ ต้องเดินไปนะครับ เดินสดๆครับ เออ เหี้ยเหี้ย เหี้ย ลงไปได้ไอ้ควาย ชิบหายแล้ว โอ้ย ลงไปแม่งขึ้นยากนะเนี่ย ทำไปเล่นไป ไอ้นั่นโรงแรมมันอยู่ข้างบนนี่เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่นี่นะ เรา เราต้องปีนลงไปไหม โรงแรมคือตรงนี้เหรอ จริงเหรอ โอเค จะไป ขอเช่าที่หนึ่ง ห้องหนึ่งเลยเหรอ น่าจะนอนแล้วกันนั่นแหละ
Hi there.
พวกคุณจะ พักที่นี่กัน
Checking in, are we?
ใช่ไหม
You're just in time. We only have two rooms left.
พอดีเลย ทางเราเหลือห้องว่างอยู่สองห้องสุดท้ายพอดี
Since this was chosen as the building site for the new Jade Chamber,
พวก เขาตัดสินใจสร้าง ขึ้น
we've had a constant stream of people in this area.
ใหม่ ที่นี่ ทั้งคนงาน ผู้ชมงาน
And not just workers either.
ผู้ประกอบการ คนค้าขายชา
Visitors, business people, tea sellers, all sorts.
ต่างก็แห่กันมา ที่นี่อย่างไม่ขาดสาย
So,
เพราะงั้นทุกวันนี้
business is booming for me today.
การทำธุรกิจ
Very few vacancies.
จึงดีขึ้นอย่าง มาก
You're lucky you got here when you did.
ห้องว่างก็เหลืออยู่ไม่เยอะ ยังดีที่พวกคุณมาทันเวลาพอดี
Great!
เยี่ยมไปเลย
One of your rooms is still being cleaned.
ห้อง นึง
I, I guess it should be ready within the hour.
กำลัง ทำความสะอาดอยู่ คิดว่า สักครึ่ง
The other room is just at the door on the left.
ชั่ว ยามน่าจะเสร็จ ส่วนอีกห้องนึงผ่านประตูไปเลี้ยวไปทางซ้ายก็เจอแล้วล่ะ
Here are your keys.
ส่วนนี่
All right.
กุญแจ
Hope you enjoy your stay.
เชิญพวกคุณ ตามสบายนะ
Please excuse me, I'll leave you to it.
ขอตัวก่อนล่ะ
Shenhe, you should go get some rest.
งั้น เข้าไป พักก่อนเถอะ
We'll hang around outside until the other room's ready.
เดี๋ยว พวกเราจะอยู่ข้างนอกนี่แหละ
Paimon's gonna go see if there's anything good to eat around here.
จะถือจะได้ถือ โอกาสไปดู ด้วยว่ามีของอร่อยๆให้กิน ไหม
Paimon couldn't help but notice
เมื่อกี้ฉันเห็นแขก
one of the guests walk in with a
ที่มาพักโรงแรม
huge grilled chicken drumstick before.
คนนึงเดินเข้ามา ในมือ ถือน่องไก่ย่างอันเบ้อเร่อเลยล่ะ
Let's buy one for Shenhe too.
เดี๋ยวพวกเราซื้อ ให้
She can have it as a midnight snack.
เธอด้วย สักน่องละกัน
Or save it for breakfast tomorrow.
ถือซะว่าเป็นมื้อดึก หรือเป็นมื้อเช้าของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ ก็ ก็ ก็ยังได้
All right.
งั้นฉัน ขอตัวไปพัก
I will head to my room for now.
ก่อนนะ
If you need anything, don't hesitate to disturb me.
ถ้ามีเรื่องอะไรก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ
I'm a light sleeper. I will hear if you knock on the door.
ฉันเป็นคน หลับไม่ลึก เธอแค่มาเคาะประตูเรียกฉันก็ได้ยินแล้วล่ะ พักให้สบายเถอะ เจอกันพรุ่งนี้ พักให้สบายเถอะ
Mm-hmm.
เจอกันพรุ่งนี้
See you tomorrow.
เออ
Isn't that Cloud Retainer?
เฮ้ นั่น เจ้าวังวน
What's she doing here?
เมฆไม่ใช่เหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ได้นะ
Let's go and say hi.
พวกเราไปดูกันเถอะ เอาไปเรื่อยแล้วตอนนี้ มึงจะไปซื้อข้าว มึงจะไปไหนหรอ โอ้โห เจ้างูเมฆอยู่ข้างบนอีก โอ้ย เดือดร้อนไหมเนี่ยเวน ไปสูงจัง เฮ้ย ไอ้ชิบหาย เกือบชิบหายแล้ว กูเกือบตาย เจ้าวังวนเมฆ เท่ามาอยู่อะไรข้างบนนี่ ไม่
One trusts you have met Shenhe.
พวกเธอได้เจอกับเธอแล้วสินะ
So,
เป็นยังไงบ้าง
are you getting along quite well?
เขา เข้ากับ เข้ากันกับเด็กคนนั้นได้หรือดีหรือเปล่า
So far, so good.
ก็โอเคนะ
Yeah.
เจ้าวังวนเมฆ ก็
So, you know Shenhe too, Cloud Retainer?
รู้จัก เธอเหมือนกันงั้นเหรอ
Naturally.
แน่นอนสิ นอกจากที่มักจะ
Save for Ganyu, who spends the majority of her time in Liyue Harbor,
อยู่ ที่ท่าเรือ อยู่ ตลอดทั้งปีแล้ว เหล่าเซียนที่ยังหลงเหลืออยู่
all the Adepti living today are acquainted with Shenhe
ต่างก็เคยไปมา หาสู่กัน
to some degree.
ไม่มากก็น้อยนั่นล่ะนะ
Cool.
อ่า งั้นชื่อเซียนคืออะไรงั้นเหรอ
So, what's her Adeptus name? And calling her Shenhe
ถึงแม้
feels kind of friendly,
การเรียกเธอว่า จะทำให้ความรู้สึกที่สนิทสนมกันดี
but also kind of disrespectful. So Paimon's thinking maybe it'd be better if we called her by her Adeptus name instead.
แต่ก็มักจะ รู้สึกว่าไม่ สุภาพเท่าไหร่ ควรเรียกเธอด้วยชื่อเซียนดีกว่าไหมนะ
Her Adeptus name?
ชื่อเซียนทำไม
Why Pray tell, would Shenhe have an Adeptus name?
ถึงต้องมีชื่อเซียนด้วยล่ะ
Uh,
เอ่อ เอ๊ะเซียนทุกตน
don't all Adepti have a special title they go by?
ต่างก็มีฉายาเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอ
On this latter point, you are correct.
พูดงั้นก็ ไม่ผิดแต่ว่า เอ่อเขาเป็นมนุษย์นะนี่
However, Shenhe is human.
Oh, oh,
โอ้ อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ
right.
เป็นอย่างนี้
Wait, what?
จริงๆด้วย ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง อันแรกดีกว่า
What? You knew already?
เอ๊ะกระบุเดาออกแล้วงั้นเหรอ
So is Paimon the only one who didn't know?
งั้นก็มีแต่ ฉันที่ดูไม่ออกอยู่คนเดียวน่ะสิงั้นสิ
Do you mean to say that she presents differently from ordinary human beings?
อย่าบอกนะ ว่าในสายตาของพวก เธอ เด็กคนนั้นไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป
Well,
เออ รู้สึกว่าเธอมัก
to start with, her
จะให้ มักจะอยากใช้ชีวิต
problem-solving methods are
ที่ เดี๋ยว นะเออ
extremely direct.
รู้สึกว่าเธอมักจะอยากใช้วิธีที่ตรงไปตรงมาแบบสุดๆในการแก้ไขปัญหา
Ah,
อ่านึกดู
yes. She was like this all those years ago when one first met her.
แล้วตอน ที่ ข้า ผู้ นี้ได้เจอ กับเด็กคน
In this respect, she has not changed.
นั้น ครั้งแรก เธอก็เป็นอย่างแบบนี้ เธอก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนี่นะนี่นะ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
One first found Shenhe by chance in a cave.
ข้าเก็บ ได้ที่ถ้ำ แห่งหนึ่ง
One was passing by and sensed the presence of a god's remains.
เก็บเขาได้ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ตอนนั้นบังเอิญผ่านไปพอดี
Being of an ever-vigilant disposition,
และสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายเศษซากของเทพอสูร
one entered immediately to inspect the scene.
ข้าผู้นี้เฝ้าระแวงระวังอยู่เสมอ ดังนั้นจึงรีบเข้าไปตรวจสอบโดยทันที
Inside was Shenhe, then aged around six years old.
ตอนนั้น เขา เขา ที่อายุ
In her hand,
ราวๆหกขวบ
she held a dagger with which she was confronting a monster that was the god's remains incarnate.
อยู่ในถ้ำในมือ ในมือถือ กริชอยู่ เล่มหนึ่ง และกำลังเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์ที่ก่อกำเนิดจากเศษเศษซากของเทพอสูร
That sounds so
ฟังดูอันตรายจังเลยนะ
dangerous.
When one arrived, she had already been locked in confrontation with this monster for several days.
ในตอนที่ ข้าผู้นี้ไป ถึง เธอก็ได้ เผชิญหน้ากับมอนสเตอร์เป็นเวลานานหลายวัน แล้ว
Most mortal children are fragile,
ลูกของพวกมนุษย์นั่นส่วน
both physically and mentally, and are highly reliant on their parents for survival.
ใหญ่จะมีความ บอบบาง ทางร่างกายและจิตใจ ต้องพึ่งพา การปกป้องของพ่อแม่ในการใช้ชีวิต
Not so her.
แต่เธอคนนั้น แต่เธอคน แต่เธอนั้นแตกต่างออกไป
That she was able to endure such terrible danger was due not only to her strong willpower,
ในสถานการณ์ที่ อันตรายเช่นนั้น แต่เธอก็ยัง ทนผ่านมาได้ ไม่เพียงแต่ด้วย
but also to the bloodlust and homicidal instinct with which she was born.
ความมุ่งมั่นอันแรง กล้าของเธอเท่านั้น แต่ ยังรวมไป ถึง ความกล้าหาญและสัญชาตญาณในการเข่นฆ่าที่มีมาแต่กำเนิดของเธอด้วย
One dealt with the monster,
หลังจากที่ข้า กำลังข้า
yet she still refused to lower her guard.
กำจัด มอนสเตอร์ตัวนั้นแล้ว
She even pointed her dagger in one's direction and remained ready to strike.
เธอก็ ยัง ไม่วางใจและ ฉีกกรีด มาที่ข้า ผู้นี้
Only after she was satisfied
ชี้กรีดมาที่ข้าผู้ นี้
that one had no intention to cause her harm
กรีดมาที่ข้าผู้นี้ เพื่อป้องกันตัวอย่างระแวดระวัง
did she finally relent. She then passed out without uttering a single
จน กระทั่งมัน จนกระทั่งมั่นใจว่าข้าจะไม่ทำร้าย ถึงได้หมดสติไปโดยไม่พูดอะไร
In other words,
หรือก็ คือ
if you hadn't passed by that day,
ถ้าหากว่าเจ้าวังโมเมฆ
Shenhe might have...
ไม่บังเอิญผ่านไปละก็ เธอก็คง
Not Necessarily.
นั่นมันก็ไม่แน่จะ
Upon one's arrival, one could sense that the god's wrath was gradually receding,
นั่นมันก็ไม่ แน่ ในตอนที่ข้าไปถึง ก็สัมผัสได้ถึงความแค้น ของอสูร
even had the stalemate continued.
เอ้ยของเทพอสูรที่ค่อยๆจางหายไปแล้ว
One suspects that Shenhe may have still emerged the victor of the confrontation.
หากการ ต่อสู้ ยัง คงดำเนินต่อไป ชัยชนะก็น่าจะคงเป็นของเธออยู่ดี
That's still so dangerous, though.
แต่ก็ ยังอันตราย
Why was a tiny little kid battling against the rest of the guard in the first place?
มาก อยู่ดี ทำไมเธอถึง ที่ยังเด็กขนาด นั้นต้องไปต่อสู้กับความแค้นของเทพอสูรด้วยล่ะ
Alas, the mortal world is rife with suffering of every kind,
เอ่อ คิดดูแล้ว เ ธอเองก็ คงจะได้สัมผัสส่วนหนึ่ง ของความทุกข์
and she had experienced her fair share of this,
ยากมากมายในโลกนี้ ข้าผู้นี้เห็นว่าเธอหมดสิ้นหนทาง
and at a tender age. Seeing that she was hopeless,
ก็เลยรับมาเลี้ยงดู
one decided to adopt her.
งั้นอาจารย์ที่พูดถึงที่แท้แล้วก็คือ
Indeed,
ก็น่า จะหมายถึง
it is one to whom she refers.
ข้าผู้นี้ คุณสมบัติ
Shenhe has an extraordinary constitution,
ทางกายภาพ ของเธอนั้นมี ความพิเศษ
making her well adapted to practicing the Adepti arts.
เป็น ต้นกล้าที่ดีในการฝึกฝน
All the Adepti cherished her talents,
ศาสตร์แห่งเซียน ข้าผู้นี้และ เหล่า เซียนทั้งหลาย
and so we were willing to train her.
เห็นคุณค่าในพรสวรรค์ของเธอ และก็เต็มใจที่จะสอน
However,
อย่างไรก็ตาม
her homicidal urges did not subside with age.
สัญชาตญาณในการเข่นฆ่าของเธอในตอนเด็กนั้น
Rather,
กลับไม่ได้จาง
they grew stronger day by day.
หายไปเมื่อ เธอโตขึ้น แถมยังเพิ่มขึ้นทุกวันเสียอีก เจ้า ดับ
Mooncarver once performed a divination for her.
เจ้าดับ จันทร์ตะวันฉายเคยทำ
He declared that her fate is to bear the curse of calamity.
นายชะตาของเธอไว้ บอกว่าเธอจะมีชะตาที่ต้อง
Consumed by malevolent energy,
เดียวดาย และประสบกับ
she is prone to bring harm to those around her.
การสูญเสีย ชี้ พิ
Such is the magnitude of the danger this poses,
ฆาต รุมเร้า ทำให้
that her soul must be bound with red ropes
ครอบครัวและ เพื่อนเจ็บปวดได้ง่ายๆ
to keep her homicidal instinct at bay.
นี่เป็นเรื่องอันตราย จึงต้องใช้เชือกสีแดงเพื่อผูกมัดวิญญาณ และควบคุมสัญชาตญาณในการเข่นฆ่าเลือดเนื้อของเธอเอาไว้
Red ropes have indeed served to keep her calmer
แม้ ว่าการผูกเชือกสีแดง
and more content.
ติดไว้จะทำให้เธอ สงบลง แต่การแสดงออกของเธอกลับเย็นชา
They also seem to have rendered her somewhat inexpressive.
บางทีอาจเป็นเพราะเชือกสีแดงนั่นมีพลังมาก
Perhaps the red ropes are so powerful
จน สามารถ ระงับอารมณ์ อื่นๆได้ด้วย
that they have suppressed.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแอบฟัง อะ
It is only by fate that people's paths may cross.
การพบกันท่ามกลางทะเล ฝูงชนนั้นคือโชคชะตา
Now that Shenhe's path has crossed with yours,
พวกเจ้ามีชะตาต้อง กัน กับเธอยังไง
please be sure to treasure the gift that fate has given.
ก็ช่วยดูแลเธอด้วยนะ
Oh, now Paimon gets it.
เข้าใจแล้ว เป็นเพราะว่าเจ้า
You came out here to check up on Shenhe because you were worried about her, didn't
วังวน เมฆเป็นห่วงเธอ เพราะ งั้น ก็เลยตามมาสินะ
Huh.
หึ
You dare draw such a facile conclusion on the nature of one's present excursion.
เรื่อง มันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไง ทุกวันนี้ เธอท่าเรือ ดูเหมือนจะสงบแต่ก็มีวิกฤตที่ซ่อนอยู่เช่น
Incorrect.
กัน
The truth, Ningguang once made a bold assertion
ในตอน เริ่มต้น คุยโอ้ อวด
that this is to be the era of the Contract between Liyue and the humans.
ไปทั่ว ยืนยัน ว่านี่คือ ยุคสมัยแห่งพันธ สัญญา
One is most curious to observe how she will respond to the coming storm.
ระหว่างกับผู้คน ข้าผู้นี้อยากจะเห็น ชัดจริง ว่าเธอจะรับมือกับพายุที่กำลังใกล้เข้ามาได้อย่างไร
If she handles it admirably,
หากว่า เธอสามารถจัดการได้
one is willing to be a witness to her achievements.
เป็นอย่างดี ข้าผู้นี้ก็ยินดีที่จะเป็น
But if she does not,
พยานในความสำเร็จ
the Adepti shall not hesitate to seize control.
ของเธอ แต่ถ้าไม่เหล่าเซียนจะขอรับช่วงต่อทั้งหมดเอง
Let us conclude our conversation here for today.
เอาล่ะ รบกวนเวลาพวกเจ้ามาก
One has occupied enough of your time,
มามาก แล้ว พอแค่นี้แหละ ฟ้ามืดแล้ว
and night is approaching.
รีบไปพักซะเถอะ
Be sure.
ขอบคุณครับ
So,
เจ้าเพียงว่ารอจนกว่าจะ
Shenhe isn't an Adeptus after
ถึงแปดโมงถัดไป
all. She just grew up around the Adepti.
ที่แท้เธอก็ไม่ได้เป็นเซียน แต่เติบโตมากับกับ เซียน
Oh, no wonder she doesn't like being treated as an Adeptus.
ไม่น่าแปลกใจที่ เธอไม่ต้องการได้รับ การ ปฏิบัติเหมือนตัวเป็นเซียนในทาง
Having everyone falling over themselves to show their respect all the time must be kinda hard to deal with.
กลับกัน การได้รับความ เคารพจากผู้อื่นน่าจะทำให้เธอรู้สึกรำคาญ รอจนถึงเวลาแปดโมงเหรอ อ๋อ แล้วเราก็มาคุยกับท่านเซียนต่อใช่ไหม อะไรมันขึ้นยากเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย แต่ว่าเราต้องออกห่างจากเซียนก่อนนะตอนเนี้ย อืม เพราะว่ามันน่าจะเข้า quest เนื้อเรื่องนะครับ ถ้ามันถึงเช้า ผมออกห่างจากเซียนก่อนดีกว่า ประมาณนี้ เดี๋ยว part หน้าเข้ามาต่อกันนะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ